สวัสดีครับทุกคน สาธุครับ สาธุอะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สบายดีไหมสบายดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ สวัสดีครับ พี่คุโรโร่ JR ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะเนี่ย สวัสดีครับทุกคน ก็ตอนนี้จริงๆที่ไลฟ์เนี่ยจะมาพูดเรื่องโปรเจกต์วันเกิดของผมนะครับ พอดีว่าช่วงนี้แฟนคลับก็ทำโปรเจกต์กันที่ทำร่วมกับโครงการเราต้องรอดหรือ Up for Thai นะครับผมใช่ไหม Up for Thai ใช่ ก็คือเหมือนประมาณว่าทางบ้านแฟนคลับของผมจะมีการเปิดรับบริจาคเพื่อนำเงินก้อนนี้นะครับไปช่วยบริจาคให้กับ ต้องคิดหน่อยอะเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะต้องทำงานหนัก ตามหาพี่เมฆจากไลฟ์พี่มุกวันนี้มาไลฟ์เองเลย <laughs> ครับผมประมาณนั้นแหละวันนี้ก็มาไลฟ์แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองมาบอกเฉยๆว่าเอ้ยเดี๋ยวมีทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย น้องมุกไปไหนน้องมุก น่าจะดูทีวีอยู่ที่ห้องนะครับ ไปทำการบ้านแล้วสู้ๆนะครับ เล่าถึงไลฟ์ดูดวงพรุ่งนี้ก็มี จริงๆก็ เป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นโครงการของ TK Park นะครับผมที่สำหรับคนที่ไปลงทะเบียนดูดวงจริงๆก็ รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับก็เหมือนประมาณว่าเราไปดูดวงให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปนะซึ่งลงทะเบียนปิดรับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นต้อง <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนอะไรต่อแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ทันกันแล้วนะครับก็นั่นแหละ รีวิวช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยครับผม หัวใจ จนยืนแทบไม่ไหว แค่อยากให้เธอเข้าใจที่ฉันเป็น ให้เห็นว่ามันไม่ง่าย ที่จะเดินจากไปทั้งที่ยังรัก พี่เมฆชอบอ่านหนังสือแนวไหน หนังสือแนวไหนจริงๆก็ ไม่ได้มีแนวแบบ จริงๆจังๆนะครับ คือจริงๆช่วงนี้ชอบอ่านนิยาย เพราะว่าขี้เกียจอ่านหนังสือแบบความรู้ทั่วไปอะไรพวกนี้ครับผมที่แบบเป็นความรู้ พวกนี้ค่อนข้างขี้เกียจช่วงนี้ขี้เกียจมากครับ เพราะว่า จริงๆมันมีหลายอย่างให้ทำด้วยแหละ ก็เลยเหมือนประมาณว่า อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับสาระค่อนข้างน้อยมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวอ่านนิยายเรื่องล่าสุดจบก็คง ไปอ่าน หนังสืออะไรที่แบบได้ให้ความรู้บ้างแหละ ก็ว่าจะอ่านเรื่องการเงินเพิ่มอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าตอนนี้กำลังอ่านนิยายอยู่แล้วมันอ่านไม่จบ ความรักแบบ ของคนกับปีศาจอะไรเงี้ยหลายๆเรื่องประมาณนั้น หรือบางทีก็เป็นปีศาจกับปีศาจอะไรประมาณนั้น We can understand you. Oh, you can ask me in English. So I will answer you in English. ส่งหัวใจไปให้นะคะ ขอบคุณมากครับ <laughs> ไหนไม่เห็นมีเลยหัวใจไหน มีหนังแนะนำไหม หนังช่วงนี้ก็ ไม่ได้มีแนะนำเป็นพิเศษเพราะผมไม่ได้ดูหนังอะไรเลยครับ ตอนนี้ติดซีรีส์อยู่ ชื่อซีรีส์ว่า Breaking Bad นะ จริงๆมันเป็นซีรีส์ที่มีมาตั้งนานแล้วแล้วเพื่อนแนะนำมาผมก็เลยเพิ่งดู ที่บ้านฝนตกไหมเพิ่ง แล้วก็ ช็อกลมบ้างอะไรเงี้ยครับผมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรมากเลยครับไม่ สถานหลายๆอย่างมันไม่เอื้ออำนวยให้ออกกำลังกายพยายามจริงๆผมพยายามที่จะลด ทำหลายสิ่งหลายอย่างในวันเดียวนะคือวันวันหนึ่งผมพยายามจะทำให้มันน้อยมากเพราะว่ากลัวจะทำไม่เสร็จสักอย่างหนึ่งนั้นก็เลยเหมือนแบบ เริ่มทำให้น้อยลงประมาณนั้นครับ Your birthday coming yes ดูเรื่อง Mouse ยังครับ ยังเลยครับเกี่ยวกับอะไรเอ่ย พี่เมย์คิดยังไงคะตอนที่ได้เล่นคู่กับพี่เฟยก็ ตื่นเต้นดีครับผมก็ไม่เคยเล่น <laughs> ผมไม่เคยเล่นเป็นแฟนกับผู้ชายมาก่อนเลยก็คิดว่ามันน่าจะสนุกดีเนาะ <laughs> ต้องรอดูต้องรอดูกันไปจริงๆตอนแรกก็จะเปิดกล้องแล้วครับแต่ว่า เลื่อนไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า เรื่องของโควิดเนี่ยแหละ ประมาณนั้น ไม่ต้องไปดูซีรีส์ Nevertheless ใน Netflix เป็นซีรีส์เกาหลีที่ดีมากๆจริงๆผม <laughs> ว่าจะดูอยู่เหมือนกันนะผมเห็นหลายคนพูดกันอยู่ใน Facebook เนอะแล้วก็โซเชียลมีเดียของผมก็ คิดว่าต้องไปดูแหละแต่ว่า ยังหาวันดูไม่ได้เพราะว่าผมกำลัง ที่เราไม่ได้ทำ มุมอื่นๆในชีวิตด้วยแหละมันทำให้เหมือนแบบค่อนข้างเบื่ออะไรเงี้ยอยากทำงานมากแล้วก็ จริงๆมีแพลนอยากทำอะไรหลายๆอย่างมากแล้วก็ช่วงนี้คือ เอาจริงๆมันจะมีเรื่องที่แบบค่อนข้างจะเซ็งๆหน่อยคนชอบถามว่าเฮ้ยเนี่ยช่วงนี้ผมหายไปไหนอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่ได้หายนะผมมีผลงานอยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดก็เพิ่งมีปล่อยเพลงไปนะครับชื่อเพลงว่าแค่อยากให้ทุกคนไปฟังกันนะครับเพราะว่า ไม่ได้หายจริงๆไม่ได้หายจริงๆบางทีคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเมฆหายไปเพราะเมฆไม่ได้แสดงละครหรือเปล่าจริงๆก็แสดงละครเหมือนกันนะแต่ว่าบางทีเรื่องที่ผมเล่นบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเอ้ยผมเล่นเป็นเมนหลักอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าคนเลยแบบไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ยฉะนั้นแล้วก็ ปั่นวิวทุกวันโอ้ยขอบคุณมากเลย น้องดังสบายดี <laughs> เป็นไงบ้างตอนนี้พี่ค่อนข้างจะเบื่อมากๆเลยไม่ค่อยมีอะไรทำเลยนะครับ พี่เมฆมีเทคนิคในการร้องเพลงให้เพราะไหมจริงๆผมไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะ ถ้าพูดตามตรงนะคือเหมือนแบบด้วยแบบแต่แรกเลยไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะแต่ว่าผมเชื่อในการฝึกฝนครับคือ ทุกครั้งคือเราผมไม่ได้สาม ตอนที่พี่ออกงานชอบเซ็ตผมทรงไหนจริงๆผม ถ้าถามว่าชอบเซ็ตผมทรงไหนเอาจริงๆนะ พูดตามตรงผมไม่ชอบปาดขึ้นเลยอ่ะคือทรงผมปาดขึ้นเป็นทรงผมที่ผมเกลียดที่สุดแล้วในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ก่อนคนจะบอกเฮ้ยปาดขึ้นดิทำไมไม่ปาดขึ้นอะไรเงี้ยผมไม่ชอบอ่ะคือผมโตมากับ ยุคลากไสอ่ะเข้าใจว่า นึกออกป่ะแต่ว่าตอนยุคลากไสแรกๆผมไม่สามารถทำผมได้เพราะผมเรียนมามัธยมใช่ป่ะแล้วพอเหมือนแบบจบมัธยมมาอะไรเงี้ยขึ้นมหาลัยอะไรเงี้ยคนเริ่มทำรากไสกันน้อยผมยาวเริ่มทำกันน้อยแล้วตอนนั้นมันเริ่มฮิตผมสั้นเนี่ยซึ่งผมไม่ชอบผมสั้นน่ะแล้วผมก็ไม่อยากตัดมากแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานก็มันก็ต้องตัดผมสั้นนะเนาะ <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะลำบากใจนิดหน่อยแต่ว่านั่นแหละครับ อย่างน้อยๆแล้วผมก็ไม่ชอบอย่างน้อยๆเลยก็คือไม่ชอบผมสั้นเลยอะไรเงี้ยอยากไว้ผมยาวให้ได้แบบยาวที่สุดที่สามารถทำได้สวัสดีครับพี่ซิน พี่ซิน เป็นอย่างไรบ้างครับ อ๋อใช่พี่ซินเพิ่ง ปล่อยเพลงใหม่ด้วยนะครับผมก็สามารถไปฟังเพลงของพี่ซินกัน อยากไปเกาหลี อยากไปญี่ปุ่น อยากไป ประมาณนั้นนะอยากไปไต้หวันอะไรเงี้ย <laughs> อยากไปหลายที่มากๆ Speak in English. Oh, you can ask me in English, so I can answer you in English. รักพี่เมฆนะคะ รักษาสุขภาพด้วย โอเคครับ คิดยังไงเวลาคนบอกพี่เมฆกับพี่มุกเป็นแฟนกัน คือจริงๆผมคิดว่าบางที ผมรู้สึกว่า มันเหนื่อยครับผมที่จะต้องบอกเนาะ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรถาม Google ได้นะครับผม Google สามารถ ถามได้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องเลยที่เป็นเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของผมบางที Google ก็รู้นะครับผมเพราะว่ามันก็คงมีข่าวอยู่เรื่อยๆเนาะก็สามารถไปหา อ่านได้นะ Do you know Indian fan love you? Okay, I know it now. Thank you, Maria. How did you learn English? How, <coughs> I don't know, from my teacher and watch a lot of movie series, watch a lot of someday. คิดถึงตอนพี่เมฆเล่นเป็นชานนท์มากเลย ขอบคุณมากนะครับ พี่คิดยังไงกับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ ผมปลงแล้วครับผม จริงๆสถานการณ์ช่วงนี้มันมีหลายเรื่องมากที่ ผมอยากพูดถึงนะ แต่ว่ามัน คงไม่พอหรอก จริงๆมันเป็นหลายๆเรื่อง อย่างเช่นแค่ง่ายในสถานการณ์โควิดเนี่ย คือผมรู้สึกว่า อย่างหนึ่งเลยนะ ที่เป็นปัญหาหลักๆของตอนนี้เลยก็คือเราไม่มี คือเขาเรียกว่ารัฐบาล มีความสามารถในการจัดการวัคซีนไม่ดีพอ ไม่ดีพอ ไม่ดีพอมากๆเลยแหละ คือจริงๆแล้ว การ ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าแบบ สมมุติว่าพนักงานเขาว่าติดโควิดถูกไหม แล้วเขาจำเป็นจะต้องส่งของให้ชาวบ้านอะไรเงี้ยผ่านพัสดุอะไรพวกเนี้ยมันก็ติดเชื้อไปด้วยอ่ะ มันก็หรือว่าร้านอาหารต่างๆที่ ส่งแบบ delivery อ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาแบบมีการ ไม่รักษาเขาเรียกว่าไงอ่ะ สุขอนามัยที่ดีพออ่ะ เมื่อส่งมาถึงบ้านเราเรากินไปเราก็ติดได้คือตอนนี้มันเหมือนประมาณว่าแบบ มันยังไงคนมันโอกาสติดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนมันติดเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วก็การจัดการบริหารวัคซีนยังไม่เพียงพอเลยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหลายๆอย่างที่ ผมคิดว่าการจะพูดเรื่องนี้มันจำเป็นจะต้องเขียนเป็นเรียงความยาวๆเลยอ่ะคือเหนื่อยมาก ชีวิตวัยรุ่นหนูก็ไม่ได้ใช้คุ้มต้องอยู่แต่บ้านใช่เอาจริงๆผมพูดตามตรงเลยนะคือถ้าให้บ่นอะบ่นมันบ่นหลายเรื่องมากคือชีวิตช่วงวัยที่ หลายๆคนน่ะคือนึกออกไหม ช่วงวัยรุ่นน่ะเด็กวัยรุ่นก็จะบอกว่าชีวิตช่วงวัยรุ่นมันหายไป อย่างชีวิตช่วงพี่อ่ะพี่ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่เขาเรียกว่าขวด ที่แบบผู้ใหญ่แล้วอ่ะเราจะไม่มีความเป็นแบบเป็นหนุ่มสาวแล้วเข้าใจปะมันก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการล่วงโรยของเราแล้วอ่ะแล้วเรายังต้องอยู่แต่บ้านเลยก็คือมันเหมือนประมาณว่าแบบบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบสมมติใช่ไหมเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างพี่เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องมาแบบอยู่บ้านใครหลายๆคนต้องตกงานคือมันไม่ใช่เรื่องเลยที่ มันควรจะเป็นแบบเนี้ยในขณะที่ต่างประเทศตอนนี้คือมันเริ่มแก้ไขกันได้แล้วไงแต่ประเทศเรายังค่อนข้างช้าอยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า จะ ทันประเทศอื่นๆเขาไหมเมื่อไหร่จะจบอะไรประมาณนั้นน่ะอยากพาไปตัดผมไม่ตัดพี่ไม่อยากตัดนะครับผม พี่คิดว่าพี่จะไว้ยาวอีกสักพักหนึ่ง แต่ว่าอยากเล็มข้างๆเหมือนกันตอนนี้ไม่ร้านไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เนาะ โอเคตอนนี้ผมไลฟ์มาอีกสักพักแล้วอะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรกินแล้วผมค่อนข้างหิวมากๆแล้วก็ฝนตกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้แล้วล่ะยังไงก็ต้องสั่งอาหารแล้วล่ะ พี่เมฆมีวิธีแก้ยังไงกับวิชาที่ไม่ชอบแต่ต้องเรียนไหมครับ ไม่มีเลยครับมีแต่ต้องมีก็จำเป็นต้องเรียนก็ต้องเรียนไปครับคือมันทำอะไรไม่ได้เลย คือแต่ว่า พูดอย่างนี้ดีกว่าสำหรับผมผมคิดว่าเราต้องพยายามหาว่า สิ่งนี้มันมีผลอะไรต่อชีวิตเราบ้างไหมอะไรเงี้ยที่เราจำเป็นต้องเรียนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราพอจะรู้เหตุผลสักอย่างสองอย่างว่าแบบเอ้ยเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย แม้จะสามารถใช้ได้น้อยมากๆเลยในชีวิตประจำวันแต่ว่า ขอแค่ใช้ได้สักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็มันจะทำให้เราเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นนะครับคิดถึงนะครับคิดถึงเช่นกันครับพี่ปาน <laughs> เมื่อไหร่จะได้ถ่ายรูปแบบฟิล์มจะบูดแหมช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยสะดวกถ่ายเลยขอตัดผมก่อนแล้วกัน เรียนเยอะจน จะบีบคอตัวเองแล้วค่ะ กินเลยเข้าไปทำไมน่ารักจังขอบคุณมากครับ บ๊ายบายเพิ่งถึงบ้านโอ้ยคิดถึงน้องไอเช่นกันนะครับ คิดถึงพี่น้องเล็กด้วยนะเดี๋ยวผมต้องไปละบ๊ายบายนะครับทุกคน